Fake tales of San Francisco echo through the room.
สวัสดีครับผมนายสาพรสิงห์คำครับ
สวัสดีครับผมนายภูมิดีมิตรวัฒนากุลครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับ
เรามาทำอะไรกันครับ
เราจะมาตะลอนมอกันครับ
ก็เพื่อทำความรู้จัก สถานที่ต่างๆภายในมหาลัยราชภัฏนครปฐมกันนะครับ
ครับเพื่อที่เราจะได้ใกล้กันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น
พร้อมแล้วเราไปชมไฮไลท์กันรายการเลยกันเลย
ไปครับ
More point to a wedding disco without a bride or groom. And there's a super cool band, yeah, with the trilbies and the glasses of white wine. And all the weekend rock stars are in the toilets practicing their
เอาครับตอนนี้เพื่อนๆก็มาอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ครับหรือที่เรียกสั้นๆว่าตึก 15 ชั้นนั่นเองครับ
แล้วก็ภายในตึกนี้นะครับก็จะรวมสำนักงานการเงิน ฝ่ายทะเบียนแล้วก็สำนักงานต่างๆครับ เราเข้าไปชมภายในตึกเลยครับ
You know, kick me out, kick me out. I don't want to hear you. Kick me out, kick me out. I don't want to.
ก็ห้องนี้ครับเป็นห้องการเงินและการบัญชี ส่วนห้องนี้นะครับเป็น
การทะเบียนครับก็จะเป็นห้อง
สำหรับ
ลงทะเบียน
ก็ห้องนี้ครับเป็น ห้องงานบริหารทั่วไปครับ ก็ติดต่อทั่วไป ก็ห้องนี้ครับเป็นอาคารสถานที่ ภูมิ สถาปัตย์นะครับ ก็ส่วนห้องนี้ครับ เป็นห้องงานพัสดุครับ เราไปดูชั้นต่อไปเลย
ตอนนี้เราจะไป ชั้นที่ 15 กันนะครับ
ครับ
เราจะไปชมวิวนะ
เขาบอกว่าวิวสวยมากครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ส่วนที่สูงที่สุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนั่นเองครับ นั่นก็คือ ดาดฟ้าของตึก 15 ชั้นนั่นเองครับ
เราไปชมวิวโดยรอบเลยกันเลยดีกว่าครับ ไปดีกว่าครับ
จะไป ที่ตรงนั้นแล้วเธอต้องการ จะไป ด้วยกันไหมไม่รู้ว่าเมื่อไร
ใจจะวาย สูงและเสียวมากครับ แต่ก็สวยครับคุ้มมากครับที่ได้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ
เราไปชมบรรยากาศโดยรอบกันเลยดีกว่าครับ
อยากขอเธอร่วมทางเธอจะไปด้วยกันไหม จุดหมายนั้นอยู่แสนไกลคือความต้องการ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆบรรยากาศของข้างบนดาดฟ้า 15 ชั้นเสียวไหมครับ
สวยไหมครับ ยังไงก็เพื่อนๆว่างๆขึ้นมาชมกันได้นะครับ
ครับ
บรรยากาศสวยดีครับผม
ต่อไปเราก็ไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับ
อะไรครับ เฮ้ยเลย ขณะนี้เราก็ถึงอาคารบรรณราชชนครินทร์แล้วครับหรือเรียกอย่างว่าห้องสมุดครับ
ห้องสมุดนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 6 ชั้นรวบรวมหนังสือไว้มากมายครับไว้สำหรับการเรียนการสอนและยังมีห้องดูหนังฟังเพลงเพื่อให้เพื่อนๆได้ผ่อนคลายหลังจากเครียดจากการเรียนนะครับ
นี้เราก็เข้าไปชมภายในดีกว่าครับ
เอาละครับอันนี้ก็มาถึงข้างในห้องสมุดแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักล็อกเกอร์นะครับไว้วางของสัมภาระก่อนเข้าห้องสมุดนะครับ
เราไปชมกันเลย
เรากำลังจะไปชั้น 3กันนะครับ
ชั้นสามนี้มีอะไรครับ
ชั้น 3ก็จะเป็น หมวดภาษาไทยนะครับ ขอไป
Just put your dukes up, John. Yeah, put your dukes up, John. You were preened and sanitized, struck down by good advice. Your integrity was bruised, your celebrity a ruse. They pulled the rug from under, made way for new pretenders. Put your dukes up, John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 .
I'm PSCYNIC. I'm PSCYNIC.
เอาครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น3นะครับ ทางด้านนู้นจะเป็น ที่ไว้สำหรับยืมคืนหนังสือนะครับ
ก็ การยืมคืนหนังสือครับก็สามารถยืมได้7วันนะครับ
แล้วถ้าเกิน7วันจะเป็นไงครับ
เสียค่าปรับนะครับ
อ๋อ ต้องยืมแค่7วัน แล้วต้องใช้อะไรในการยืมหรือเปล่าครับ
ใช้บัตรนักศึกษาในการยืมครับ
อ๋อครับ
เราไปดูชั้นต่อไปกัน เราก็มาถึงชั้น6
ชั้น6ก็จะเป็นชั้นไว้สำหรับดูหนังนะครับ ไว้สำหรับให้เพื่อนๆผ่อนคลายจากการเรียนการสอนนะครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นที่เลือกหนังนะครับ ซึ่งเราต้องเขียนบัตรก่อน ว่า เขียนบัตรก่อนครับ ก่อนที่จะยืม อุปกรณ์ในการดูหนังครับ
ก็จะมี ป้ายบอกครับว่าขั้นตอนการยืม มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีบอก ก็เราเข้าไปชมในห้องบรรยากาศในห้องกันดีกว่า
การชมหนังก็ต้องมีข้อปฏิบัตินะครับ ข้อ1ก็คือห้ามวางเท้าบนเก้าอี้หรือโซฟาครับ ข้อ2กรุณานั่งชมด้วย กิริยาสำรวมนะครับ ห้ามนอน และข้อ3ก็คือห้ามปิดเสียงหรือทำอะไรที่โทรทัศน์นะครับ
ถ้าฝ่าฝืนนะครับเจ้าหน้าที่จะปิดเครื่องทันทีนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าโรงอาหารนะครับ
โรงอาหารก็มีร้านอาหารมากมายนะครับ ก็มีร้านข้าว ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านน้ำ ร้านขนม ร้านส้มตำนะครับ มีให้เลือกกินเยอะแยะเลยครับ
ก็ตอนนี้เราก็หิวกันมากแล้วครับ เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ
ไปครับ
I don't ever want to hate you, so don't show me your bed. The only road's a cul-de-sac's the first thing that she said. Temptation, Grease you like your naughty mate.
ก็สั่งอาหารมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ครับ นี่จะเป็นเกาเหลาสูตรป้าไหมนะครับ
ทำไมถึงเป็นเกาเหลาครับ
ก็เพราะมันไม่กินเส้นไงครับ
ครับ
ครับ แล้วก็จะเป็นข้าวแกงข้าวแกงข้าวแกงข้าวมันไก่อะครับแล้วก็เป็นเกาเหลา
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
เส้นเล็กต้มยำครับ ทานกันเนี่ยครับ
That you see in the dark, but it's a sight you'll lose when the temptation greets you like your naughty friend. I don't.
มีความสุข
อิ่มแล้วใช่ไหมครับ
อิ่มมากครับ
ก็อย่าลืมติดตามรายการครับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับ 2554 ครับผม อย่าลืมติดตามกันนะครับ
ครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Fake tales of San Francisco echo through the room. More point to a wedding disco without a bride or groom.